บวงสรวงภาพยนตร์ สาวิกา ไชยเดช มีชื่อเล่นว่าพิ้งกี้ เกิดเมื่อวันที่ 19 มิถุนายน 2529 ที่โรงพยาบาลเพชรเวช กรุงเทพมหานคร ในครอบครัวที่นับถือศาสนาอิสลาม เป็นบุตรคนเล็กจากทั้งหมด 3 คนของสมาน กับสริญญา ชัยเดช มีพี่ชายอีก 2 คน สาวิกามีเชื้อสายไทย อังกฤษ จีน มอญ และปากีสถาน เธอกล่าวว่าสมานบิดาของเธอเป็นมุสลิมที่มีเชื้อสายจีน ล่าสุดก่อนหน้านี้พิงกี้ได้รับการประกันตัวชั่วคราว โดยทนายได้ยื่นคำร้องต่อศาลอาญาเป็นเช็คเงินจำนวน 5 ล้านบาท ถูกปล่อยตัวชั่วคราว โดยขณะที่เดินทางออกมาพิงกี้พยายามโบกมือทักทายสื่อมวลชน โดยเธอมีสีหน้ายิ้มเล็กน้อยพร้อมทำท่าส่งใจให้กับกล้อง หลังถูกปล่อยตัวจากเรือนจำไปถือศีลหายเงียบไปสักระยะ และได้ถอดกำไล EM แล้ว เพื่อความสะดวกในการรับงานแสดงเพื่อหารายได้ ล่าสุดปรากฏตัวออกสื่อครั้งแรกหลังได้รับงานอิสระ ซึ่งทางสื่อมวลชนได้มีหมายเชิญร่วมงานบวงสรวงภาพยนตร์กุมาร ปรากฏชื่อสาวพิ้งกี้ สาวิกา มีคิวร่วมงานด้วย ในวันที่พฤหัสบดี 2 กุมภาพันธ์ 2566 ที่ศิวาลัยสถานสวนลุมในบาซ่า ถือเป็นงานแรกที่นักแสดงสาวจะได้พูดคุยอัปเดตเรื่องราวชีวิตอย่างไรก็ตามก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ